สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ มากิน สวัสดีค่ะทุกคนนี่วันนี้นี่ค่ะ เป็นแซลมอนดองนะคะ ก็จะดูดำๆนิดนึงค่ะ เป็นกับที่ซีอิ๊วนะคะปุยใช้ซีอิ๊วอีกยี่ห้อหนึ่งไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะคะ ก็เลยออกมาแต่ว่าอร่อยค่ะทุกคนนี่ผักนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้ข้าวปุยหุงกับน้ำส้มกับน้ำตาลนะคะ จะทำเหมือนเป็นแบบซูชิเดี๋ยวมากินกันเลยค่ะเนาะเนื้อปลานะคะเสียดายแบบไม่มีสาหร่ายมาห่อนะคะ ทุกคนนี่มาเดี๋ยวเราก็กินผักแบบนี้ด้วยนะคะอร่อยมากทุกคนครั้งนี้ไปทำแบบแซลมอนดองได้รสชาติอ๋อโอเคเลยค่ะข้าวจะออกหวานๆเปรี้ยวๆเหมือนซูชิแซลมอนก็กำลังพอดีค่ะทุกคนแต่ก่อนปุยใช้น้ำปลาดองเนาะปุยก็เลยมาลองใช้ซีอิ๊วแบบซีอิ๊วเกาหลีดองนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้อร่อย แต่ซีอิ๊วเขาจะดำนิดนึงนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้อร่อยมากน้ำจิ้มนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะแซ่บเบอร์เลยเพื่อนๆเดี๋ยวปุยดองเนื้อของปลาแซลมอนเนี้ยก็จะเด้งๆนะคะทุกคนจะกรุบๆนะคะไม่เละ ปุยว่าจะไปลองดองกุ้งดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไว้มีเวลาก่อน มาค่ะทุกคนกินด้วยกัน ถ้ามีสาหร่ายมาห่อนิดนึงนี่คงจะอร่อยน่าดูเลยนะคะ อันนี้ปุยลองชิมด้วยการทำเป็นปอเปี๊ยะสดนะคะ เป็นปอเปี๊ยะใช้แผ่นปอเปี๊ยะยวนปอเปี๊ยะเวียดนามห่อนะคะ กับ เส้นหมี่แล้วก็มีผักนิดหน่อย อร่อยเหมือนกันค่ะ ทำได้หลากหลายมากเลย อร่อยด้วย วันนี้พี่ไม้ก็ ไม่อยู่ค่ะไปหาหมอนะคะ ครั้งนี้ครั้งที่สองเป็นวันพุธ อาทิตย์หน้าก็อีกทีก็จะ เสร็จแล้วค่ะ อร่อยอร่อย แซ่บๆเลยค่ะทุกคนนี่เห็นไหม อร่อยมาก ลองไปทำกินดูนะคะ อัตราส่วนปุยไม่มีนะคะ ปุยใช้การชิมเอานะคะ ปุยใช้ซีอิ๊ว ของเกาหลีนะคะ แล้วก็น้ำ ลงไปแล้วก็น้ำตาลแค่นั้นเองค่ะ ต้มแล้วก็ อ๋อใส่ขิงลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เราก็เอามา กรองทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ แซลมอนปุยก็ซื้อมาแล้วก็แช่แข็งไว้นะคะ แล้วปุยก็เอาออกมาละลายพอประมาณนึงนะคะ แล้วก็ใช้ดองเลย เนื้อเขาก็จะเด้งๆค่ะ อร่อยมาก แบบ น่าจะทำกินได้ไม่เบื่อค่ะ ถ้าเป็นวันทำแบบถ้าเป็นวันวอก วันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราก็จะมีกระเทียมเนาะ กระเทียมสดจิ้มนะคะ ก็น่าจะอร่อย แต่วันทำงานนี้เราก็ เลยทานไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเราต้องคุยกับลูกค้า นี่แหละค่ะ เดี๋ยวปุยขออนุญาตทานก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย